ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสุธิดาพระบ้านเป็น EP ที่ 4 ครับ EP ที่ 4 นี้ก็มีพระบูชามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เช่าและบูชากันอยู่นะครับ เช่นเดิมครับ สนใจก็โทรมาปิดได้นะฮะที่เบอร์โทร 0645901555 นะฮะเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ ชื่อสุขครับนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ครับมีเก็บปลายทางให้นะครับเป็นทางเลือกของทุกคนครับ ครับวันนี้ EP ที่ 4 ของเราก็มีมาให้เลือกให้ชมประมาณสัก 20 องค์ได้นะครับ ครับวันนี้ก็มีหลากหลายครับ มีพระเก่า พระเก่าเก็บของเราได้ลงมาให้เช่ากันนะครับองค์แรกเลยนะครับ EP ที่ 4 ของเรา องค์แรกก็เป็นอันนี้25 พุทธศตวรรษนะครับผมอยู่ในกรอบครับนำมาสององค์ฮะเหมือนกันเลยนะฮะให้ชมนะฮะรายการแรกของเราก็เป็น25 พุทธศตวรรษนะฮะครับนำมา2องค์แล้วฮะรายการที่1ฮะ600 บาทนะครับขอ600 บาทครับ25 พุทธศตวรรษนะฮะพระนิยมเล่นหากันอยู่นะฮะอันนี้องค์ที่2ฮะประมาณนี้แล้วกันฮะเพราะว่า กล่องของเราก็หนีบไว้ไม่ค่อยได้แกะนะฮะอันนี้องค์ที่2ฮะ600 บาทเหมือนกันนะครับ ได้กล่องไปเลยนะฮะกล่องจากวัดนะฮะครับพิจารณาดูนะฮะชอบสนใจก็โทรมาได้เลยนะฮะต่อไปรายการที่3ฮะเป็นซุ้มกอนะฮะซุ้มกอองค์นี้เนื้อจัดจ้านฮะมีคราบกุยังอยู่นะฮะลักษณะพิมพ์ก็ดีฮะตรงนี้สวยงามนะฮะพิจารณาดูได้ครับผมด้านหลังครับ กล้องไปจับ ด้านข้างครับ ซุ้มกองนี้ สภาพพอดีมาได้ครับ มีคราบกุ ให้เห็นกันอยู่นะครับ องค์นี้ขอที่900 บาทครับซุ้มกอ เพราะว่าถูกพิมพ์มากครับองค์นี้ ภาพพอดีพอได้นะฮะ900 บาทครับรายการที่3ต่อไปรายการที่4สมเด็จครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์อะไรก็พิจารณาดูได้ฮะองค์นี้ ขอที่400 บาทครับ รายการที่4 400 บาทนะฮะ รายการที่5ครับ รายการที่5เป็นเม็ดขนุนปางลีลายืนนะฮะ นี้ ตรงนี้ รายการที่5ขอที่700 บาทครับ เม็ดขนุน ครับ พระ เนื้อดิน สุกฝั่งนี้ครับ ต่อไปรายการที่6นี่เลยครับ หลวงพ่อไปครับ หลวงพ่อไปสนิมเขียว ประกบข้าง หล่อโบราณครับองค์นี้ นะฮะ หลวงพ่อไปองค์นี้ โอเคนะฮะพิจารณาดูนะฮะองค์นี้ องค์นี้ขอที่900 บาทครับหลวงพ่อไป สวยครับองค์นี้ ต่อไป รายการที่7เหรียญยอดนิยมฮะหลวงพ่อแดง ได้มาบ่อยได้มาประมาณสัก3 องค์ฮะองค์นี้มี ตรงไหล่ก็จะมีขีด2 เส้นนะฮะ ช่วง ศีรษะท่านก็มี1 เส้นนะฮะตรงนี้ หลวงพ่อแดงวัด เขาบันไดอิฐนะฮะ ครับหลวงพ่อแดงองค์นี้ ครับ ตรงนี้ขอที่700 บาทนะฮะ หลวงพ่อแดงรายการที่700 บาทครับ ต่อไป หลวงพ่อปานขี่ไก่ครับองค์นี้ หลวงพ่อปานขี่ไก่ขอที่500 บาทครับ วันนี้ไลฟ์ไวครับจะได้ ชมกัน เต็มที่แล้วครับตอนนี้องค์ที่9ปิดตาครับปิดตา เนื้อมีทองเก่า องค์นี้ ด้านหลัง องค์นี้ขอที่500 บาทครับ ปิดตา500 บาท ต่อไป รายการที่10รายการที่10เป็นองค์นี้ครับผม องค์นี้รายการที่10หลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ A พิมพ์ A นิยมหรือว่าพิมพ์ขี้ตาโอ้พิมพ์ขี้ตาครับองค์นี้ โอ้เนื้อ พิมพ์ขี้ตา ครับสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะฮะ องค์นี้ ผมขอที่700 บาทครับ700 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ต่อไป การที่11 ปางลีลายืนอยู่ในกรอบนะอยู่ในเลี่ยมกรอบตะเลดนะ นี้ มีคราบเงินปิดไว้นะฮะ บุเงินบุเงินครับประมาณนี้นะ ตรงนี้ขอที่500 บาทครับ ปางกีฬายืน รายการที่11นะฮะ ต่อไปรายการที่12รายการที่12ตรงนี้เลยครับ หลวงปู่ทวด พิมพ์ตรีด มีคราบเบ้า อยู่ด้วยนะฮะองค์นี้ พิจารณาดูได้ฮะสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะฮะ ที่สุทธิดาพระบ้านของเรานะฮะ ครับองค์นี้ขอที่700 บาทนะฮะหลวงพ่อทวดพิมพ์ตาลีด องค์ที่12ฮะ รายการ12รายการที่13องค์นี้เป็น ผงสุพรรณครับ เนื้อจัดจ้านเลยองค์นี้ ผงสุพรรณน่าจะเป็นหน้าแก่นะฮะเพราะว่าตามพิมพ์เลยนะ ครับผงสุพรรณ องค์นี้ขอที่900 บาทฮะ ผงสุพรรณเนื้อสวยมากครับองค์นี้ รายการที่13นะฮะผงสุพรรณ รายการที่14องค์นี้ก็รายการ14นะฮะเป็นสมเด็จ3ชั้น แพรพันครับองค์นี้แพรพัน สมเด็จแพรพัน แพรพัน วัดพิกุลทองฮะ แพรพันองค์นี้ขอที่500 บาทฮะ รายการที่14 15ครับต่อไปรายการ15เหรียญพ่อแดงอีก1เหรียญนะฮะ การที่15อันนี้รุ่นไหนเนี่ยน่าจะเป็นรุ่น พิจารณาดูได้เลยครับ การที่15หลวงพ่อแดงขอที่500 บาทครับองค์นี้ รายการที่16หลวงพ่อปานฮะ น่าจะขี่ครุฑนะฮะหลวงพ่อปานขี่ครุฑภาพศึกนะฮะตรงนี้มีปิดทองกลับมานะฮะ หลวงพ่อปานขี่ครุฑฮะตรงนี้ขอที่600 บาทครับหลวงพ่อปานขี่ครุฑ รายการที่อะไรเนี่ย17ต่อไปรายการที่17สมเด็จฮะสมเด็จ องค์นี้ ถูกพิมพ์ดีนะฮะ ไหล่ซ้ายยก พิมพ์ใหญ่ฮะพิมพ์พระประธานนะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ ด้านหลัง ครับ ถ้าชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะฮะให้ไวนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนพลาดหลายคนฮะ องค์นี้ขอที่500 บาทครับสมเด็จองค์นี้ รายการที่ 18สุดท้ายแล้วครับ เหรียญพระอุปัชฌาย์แช่มฮะ รายการที่ 19 18ฮะ พระอุปัชฌาย์แช่ม 2468ฮะองค์นี้ขอที่500 บาทครับ ครับ มี18รายการครับวันนี้สุธิดาพ่อบ้าน มีเบอร์โทรให้โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 4ก็ได้จบลงนะฮะสุธิดาพ่อบ้าน โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรับทุกสายนะครับ ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ขอบคุณมากนะครับวันนี้ สวัสดีครับ